แล้วแบบว่าเวลา อย่าให้หัวเราะดิ
โอ้ จุ๊บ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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งคิ้วไปหมดเนี่ย เจ็บปะเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บคิ้วหายหมดหมดเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาดามแอนค่ะ วันนี้มาแปลกนิดนึง วันนี้มาแบบว่าหน้าโล้นหน้าผี หน้าแบบว่าจืดสนิทดูให้ซูมใกล้ๆ คือแบบว่า จะบอกว่าไม่ค่อยเผยโฉมที่แท้จริงให้ใครดูขนาดนี้นะคะนี่ แต่วันนี้เรามากันแบบนี้นี่คือเห็นไหมใส่ชุดนอนแบบว่าเตรียมพร้อมนอนแล้ว แต่วันนี้เรามีภารกิจจะมามาร์กหน้ากันให้ทุกคนดูค่ะว่า เคล็ดลับที่ผิวแอนแบบว่าดูดี เอ๊ะ จริงจริงหรือเปล่า ดูดีหรือเปล่า ให้ซูมใกล้ๆ จริงๆ คือเป็นคนที่ผิวค่อนข้างดีนะ แต่ว่าดียังไงยังไงก็ต้องควรแบบว่า ห้ามละเลยการแบบบำรุงผิวนะคะ ไม่ว่าจะทาครีมหรือการมาร์กหน้านะคะ ซึ่งการมาร์กหน้าเนี่ยเราก็ควรจะทำกันค่ะสักแบบอาทิตย์ละ1ครั้งเป็นอย่างต่ำ แต่ว่าเอาจริงๆแอนก็ อาทิตย์หนึ่งบ้าง 2 อาทิตย์บ้างอะไรประมาณนี้ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยเราจะมา พูดเรื่องการมาร์กหน้ากัน ซึ่งจะบอกว่าไอที่แอนมาร์กหน้าอยู่มันมีแบบเยอะมากเลยเนี่ย มีทั้งแบบว่าเป็นหลอดๆนะ โอ้ยเต็มไม้เต็มมือ มีทั้งแบบเป็นหลอดๆ มีทั้งแบบเป็นแพ็คกันแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันทีละขั้นตอนกันเลยเนาะ ขั้นแรกเนี่ยเพื่อจะให้การมาร์กหน้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดเราจะต้องทำการ ขัดเซลล์ผิวออกไปก่อนนะคะ โดยตัวนี้ที่แอนใช้ มองไม่ชัด มองไม่เห็น ทำไงถึงจะเห็น เราจะใช้ตัว Clinique Turnaround Instant Facial Mask นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วย ผลัดเซลล์ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเนื้อครีมมันก็จะเป็นเนื้อแบบเหมือนมีเม็ด bead เล็กๆ ซึ่งละเอียดมาก เหมือนจะแบบทรายละเอียดมากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แอนก็จะใช้ตัวนี้ล้างหน้าแล้วก็พอกหน้าแล้วก็ขัดวนๆเพื่อทำให้เซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพหลุดออกก่อนนะคะ ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้ก่อนก็เพราะว่า เวลาเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพมันเกาะอยู่ใช่ปะถ้าเราเอาอะไรไปบำรุงโดยที่ไม่ได้ผลัดเซลล์ผิวเก่าที่แบบเซลล์ที่ตายแล้ว เซลล์ที่แบบว่าอยู่กันคาหนังคาหน้าอะไรอย่างเงี้ยออกนะ มันก็จะทำให้เวลาเรามาร์กหน้าเนี่ยไอสิ่งที่เราบำรุงเข้าไปมันจะเข้าได้ไม่เต็มที่ สมมติ มี100ให้เป็น100อาจจะเข้าได้สัก80มันก็เปลืองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขัดหน้าออกก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ มาพูดถึงตัวมาร์กหน้ากันบ้าง เดี๋ยวเราไล่พูดกันทีละตัวแล้วกันเนาะ แอนขอตัวไป ขัดหน้าก่อนนะคะ ก่อนอื่นวันนี้นะ นั่งคนเดียวเราก็จะเหงาเงาเดี๋ยวเราไปหาตัวตายตัวแทนมานั่งด้วยกันดีกว่า มา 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 ฮัลโหล
อืมมีอะไร
ไปมาร์กหน้ากัน
ไม่มาละ ไม่มา
ไม่มาร์กใช่ไหม
ไม่อ่ะ
ไม่มาร์กใช่ไหม
<laughs> ทำอะไร
เนี่ยตรงนี้แหละ
ทำไมอ่ะเอ้ยทำอะไรฮะ
เนี่ยแห้งๆนี่แหละ เอาไม่เอา
อะไรล่ะ <laughs>
เอาไม่เอา เอาไม่เอา
เอ้า
เปลืองนะเนี่ย
อะไรวะ
ไปเราไปล้างหน้าขัดผิวกันก่อนดีกว่า
<laughs> ยังไงเนี่ย
นะคะหน้าเปื้อนแล้วไงยังไงก็ต้องไปมาตามมา เดี๋ยวเรามาเริ่มย่อหน่อยสิย่อหน่อยสิมองไม่เห็นหน้า เรามาเริ่มล้างหน้าขัดผิวกันก่อนดีกว่า ล้างสิ
ถามไว้ก่อนดีมันไม่พอ
ทำเอง เราก็จะใช้นะคะบีบแบบว่าสักพอประมาณ
อะไร
แล้วก็ใช้วิธี
ยังไงอ่ะ อ๋อถูอย่างเงี้ยอ่ะ
เบาๆนะเดี๋ยวมันจะเป็นรอย ก็ขัดเบาๆค่ะขัดไปเรื่อยๆอันนี้คือแอนชอบมากเพราะว่าหน้ามันจะแบบ เกลี้ยงมากเลยเพราะบางทีเราแบบว่า เขาเรียกไงอะ มันมีผิวที่แลกลอกเป็นขุยๆนิดนึงนิดนึงให้หน้า
มันต้องเปียกๆนิดนึงเปล่าวะ แอนฮะ
ชุ่มน้ำนิดนึง ตรงเนี้ยซอกจมูกอ่ะเธอถูไปเยอะๆช่วงเนี้ยมันจะมีแบบว่าความมันอะไรอย่างนี้สะสม
เออดีนะดึกๆมาทำอะไรกันผัวเมียเนี่ย
ขัด
หมุนต้องมีเคล็ดลับอะไรไหม
ปกติจะหมุนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวนขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
หมุนเนี่ยเหรอ ต้องแบบเวียนเทียนไหมแบบ
อย่า ลูบลงงี้นะแก อยากหน้าเรียวต้องลูบขึ้นค่ะ เนี่ยวนขึ้น คือถ้าให้ดีก็
มันเริ่มแห้งแล้วอ่ะ
เริ่มแห้งแล้วก็ล้างได้เลย คือห้องน้ำเนี้ยจะบอกว่าเปลี่ยนหัวก๊อกมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะล้างหน้าได้สะใจมาก
อืม
โอเคเดี๋ยวไปเอาผ้าเช็ดหน้าก่อนนะ
โอเค
เป็นไงหน้ารู้สึก
โอ้โห อ่า
หน้ารู้สึกเบาลงไหม
อะไร ไม่เห็นฟองเหรอ
ขี้ไข่ออกไปหน่อยนึง
เออ ขี้ไข่ขี้ไข่อะไรที่ขึ้นหน้า
เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้าพร้อมกันเดี๋ยวเราจะไปอธิบายว่ามาร์กหน้าแต่ละตัวเนี่ยมันมีดียังไงนะ
เออ
ขัดหน้าเสร็จแล้วต่อไปเรามามาร์กหน้านะคะมาร์กหน้าเนี่ยที่แอนจะใช้บ่อยๆก็คือจริงๆมีทั้งหมดแค่นี้แหละ แล้วใช้แล้วโอเคแล้วซึ่งแต่ละตัวมันมีคุณสมบัติแตกต่างกันนะอย่างอันนี้ Honey Peel Off Pack นะคะมันจะช่วย เขาเรียกว่าไงอะ ดึงสิวเสี้ยนออกมาเพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะกับอินมากๆเลยอันนี้มันจะเป็นส่วนผสมของแบบว่า น้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้เขา Eve and Boy เพิ่งมีขายใน Eve and Boy นะคะ แต่ว่าอันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นเลยไม่แน่ใจว่า ในไลน์ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย มีตัวนี้นำเข้ามาหรือเปล่า คือถ้าไม่มีก็ต้องไปหาซื้อกันที่ญี่ปุ่นเอานะ ส่วนตัวนี้คือพอพอกแล้วกลิ่นมันจะเป็นหอมแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะไรประมาณเนี้ย เนาะป๊าป๊าอะ จัดการตัวเอง
นี่เอาน้ำผึ้งมาพอกหน้า
ใช่ แล้วเดี๋ยวก็รอมันแห้งแล้วก็จะดึงค่อยๆดึงหนังหน้าออกทุกสิ่งทุกอย่าง คราบขี้ไคลคราบแบบว่าสิ่งอุดตันใต้ผิวหนัง
แล้วเราไม่สงสารผึ้งมั้งเหรอ
ป๊าต้องทาแบบโบกเยอะๆนะ
บอกว่าเยอะโอ้มันเหนียวมากเลยเนี่ยฮะดูดิดูดิดูดิดูวะ
ถ้าน้อยมันไม่ <laughs> แต่มันหอมนะ ตบให้
slow motion เดี๋ยวเอาเลยฮะ
เออ
ฮะโอ้
<laughs> ส่วนอันนี้ของแอนจะเป็นการพอกแบบ อันนี้เป็น โคลนจากโรโตรัวนะคะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ตัวนี้มันจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งมานูก้าฮันนี่ด้วยนี่ ซึ่งตัวนี้แอนว่ามันดีตรงที่
โอ้เหนียว
มันช่วยเขาเรียกไง ดูดซับสารพิษบนใบหน้า แล้วก็ช่วยแบบว่าสำหรับบางคนผิวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะช่วยลดความมันบนใบหน้าได้
ผู้หญิงเนาะขยันเอาอะไรมาใส่หน้าเนาะโคลนก็เอามาใส่หน้าทั้งนั้นเนาะ
ใช่ <laughs> อันนี้ก็จะแอบน่ากลัวนิดนึงนะ
เนี่ยน้ำผงน้ำผึ้งเอามาใส่หน้า
เนี่ยไหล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  นี่
แล้วนี่เอาโคลนหน้าบ้านเราไม่ได้เหรอต้องโคลนโรโตรัวด้วยเหรอ
ไม่ได้ต้องโรโตรัว อันนั้นมันเป็นโคลนแบบชั้นดีนะคะ
ตัวเนี้ยหน้าบ้านดินเหนียวอะไรเงี้ยได้หมด
มันก็จะนะ เดี๋ยวจะเอาหน้าบ้านมาพอกหน้าเธอให้ ดินเหนียวอ่ะ
ไม่ฟอกออกไม่เอา
มีขี้วัวขี้ควายด้วย
เนี่ยดูดิเนี่ยมีหวานหวานนิดนึงด้วยนั้นฮะชิม โอ้มันเหนียวมากเลย
<laughs> นี่เธออะไรอย่างนี้ เดี๋ยวตอนเธอลอกเธอลอกไม่ออกนะ
ฮะ
ลอกไปหนา
เหรอ โอ้มันเหนียวมากเลยนะเนี่ย
ๆ
หืม
คนไปเถอะ เธอทาบางอ่ะ ทาเข้าไปหนาๆ ไม่ต้องกลัวเปลือง ไม่งั้นมันจะลอกไม่ออกเข้าใจไหม
ไม่มันทาไม่ออกแล้วเนี่ยมันติดไปหมดเลย
เธออย่าตบดิ ทา ลูดให้มันแบบหนาๆ
รู้ยังไงเนี่ยมันติด
สุดท้ายเดี๋ยวรายการนี้ผัวเมียตบกัน
มาชวนทำอะไร
คือเข้าใจไหมว่าเทหนาๆ แล้วก็โบกเข้าไป
ดุจังเลย นี่เทนาแล้วเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่อง ของแอนโอเคละ เดี๋ยวช่วยป๊าป๊าก่อน อย่าถูขยี้ขยี้ดิ ปัดปาดป้าย เธอทำอย่างนี้นะ มันก็จะไม่
หน้าตาตลกมากเลย
<laughs>
อะไรอะ เหมือนไอ้เงาะป่าเลย โอ้ยกางเกงเหนียวหมดเลยติดน้ำผึ้งแล้วเดี๋ยวนะลืมไปแล้วไอ้ตอนล่องก็เจ็บอ่ะดิ
เออ ก็
เอ้า แล้วไม่บอกล่วงหน้า ล่องก็เจ็บเหรอ
ใช่ ก็นิดนึง
นิดนึงอะไรวะแล้วทำไมไม่บอกก่อนล่ะ
คือหน้าแอนไม่มีขนนั้นก็จะไม่เจ็บ
ฮะ
หน้าป๊าป๊ามีขนนิดนึง เดี๋ยวลงคิ้วลอกทีคิ้วหลุด
ไม่เอาแล้วไม่เอา
พอแล้ว พอแล้ว จะเห็นหน้าแอนนะคะ ตอนนี้ขยับปากมากไม่ได้หน้าแอนตรงที่สีเข้มๆก็คือมันยังไม่แห้งแต่ที่สีอ่อนๆแล้วมันก็คือแห้งแล้วคือตอนนี้ขยับมากไม่ได้เพราะว่าหน้ามันตึง แล้วแบบเวลา
ขยับไม่ได้
อย่าให้หัวเราะดิ
หน้าร่วนหมดแล้ว หน้าร่วนดูดิหน้าปูนแตกหมดเลย
มันแตก ปูนแตก
เอ้ยแตกหมดเลยอ่ะ มันจะเป็นย่นเหมือนคนแก่
มันเป็นย่นเลยดิ
ตอนนี้นะไม่ว่าจะโกรธ
ขยับหน้าไม่ได้
ไม่ ว่าจะโกรธไม่ว่าจะมีความสุขหรืออะไรเนี่ยนะหน้าตาก็จะเหมือนเดิมอย่างนี้แหละค่ะแสดงความรู้สึกไม่ได้นี่ปูนแตกว่ะ ดูปูนแตกปูนแตก โอ้ยโอ้ยย่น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 เหมือนหมาบูลด็อกเลยมาดูดิ ไหนโอ้ดูดิดูดิโอ้เป็นร่องเป็นรอยตีนกา
อ่ะเดี๋ยวเป็นรอยตีนกาขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวเรารอให้แห้งจนทั่วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่อีกรอบนึง
เดี๋ยวไล่กาก่อนไล่กาไล่กากาเยอะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็แห้งหมดแล้ว
แห้งหมดแล้ว ขยับปากก็ไม่ค่อยได้
ใช่เราพูดได้กันแค่นี้จริงๆ
เวลาตอนนี้นะถ้ามาร์กหน้าเราแห้งเนี่ยนะเวลาเราเสียใจเราทำไง เวลาดีใจหัวเราะก็ <laughs> หน้าเหมือนเดิมตลอดเวลา
ตึงมากเลยอ่ะ
<laughs> ตึงมากอ่ะเราจะลอกของใครก่อน
ของแอนต้องล้างออก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลอกของป๊าป๊า
เริ่มเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอาให้ตั้งตัวก่อนอ่ะ
นี่ สะกิดหนวด
ติดหนวดเนี่ย
เวลาเรา
คือตอนหลอกเรามามาร์คบอก
ลอกนะคะลอกจากคางถลกหน้ากากออก
เฮ้ยเหมือนมิเอใน Mission Impossible ว่ะ
อย่างนั้นนะ
เปลี่ยนหน้ามาเป็นทอมครูซเลย
สำคัญคือตอนนี้มันเอาไม่ออก หน้าเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
หืม นี่ใครเป็นคนคิดสูตรเนี่ยอ๋อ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 
นี่ค่ะมันจะลอกออกมาเป็นแผ่นๆเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ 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 เออมันเจ็บเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโอ๊ยเบาๆสิ
มันดี คือเธอมีหนวดด้วยไง
ฮะ มันดีมันคนดึงเหรอ <laughs> เออ
<laughs>
อ๋อ
ดูสิลอกคราบ
อ๋อ อ๋อ เออใครเป็นคนคิดสูตรเนี่ยอ๋อ อ๋อเจ็บ เจ็บ โอ้เจ็บอ๋อ เจ็บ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  ทำไมทำอย่างนี้
เวอร์เวอร์หันให้คนอื่น
จริงเจ็บ อ๋อ เจ็บ เจ็บจริงๆนะโอ้ ใครทำอย่างนี้ทำไม
เรา เป็นผู้หญิงไม่ได้
โอ้ เจ็บโอ้ยโอ้เจ็บเจ็บมาก
อย่า
โอ้เจ็บ ต้นมองไม่ถามไม่ถามก่อนนะ โอ้ยแย่แล้วโอ้มันครึ่งย่อยกันเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ
นี่โอ้ว่ามัน
ไม่หัว
น้ำลายไหลหมดแล้วเราหัวเราะจนน้ำลายไหล
อ๋อเจ็บ นี่นะโอ้ตรงนี้มันมีจอนเนี่ยตรงเนี้ยเจ็บ
เออ
อ้ายเจ็บมากนี่นะเวลาเครียดนะจะเป็นเส้นเลย โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอ้ยอ้า ดึงเลยเร็วเลยอ๋ออ๋อเจ็บทีเดียวโอ้ยน้ำตาไหล เจ็บมากเลย ใครไม่เข้าใจอ่ะ เจ็บว่ะ ใครทำเราอย่างนี้ทำไมเนี่ย
อย่าย่นนะ
เมื่อกี้เรานั่งเล่นคอมดีๆมันทำมันอะไรเนี่ยโอ้เจ็บเจ็บเจ็บอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่งคิ้วไอ้วะเนี่ย เจ็บปะเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บคิ้วหายหมดหมดเนี่ย
เป็นคนทาเองนะไม่เกี่ยวกันนะ
โอ้ย
<laughs> ดู นี่ไม่ใช่หนังหน้านะนี่มันเป็นแบบว่าที่มาร์กไว้นะ
อย่างกับลูกงูรอบคาบเลยดูดิโอ้ โอ้ทำอะไรกันเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยตรงนี้นะเจ็บมากเลยถ้าตรงเนี้ยอ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทีเดียว
อ๋อ เข้าปากด้วย สิวเข้าปากด้วยเปล่านี่มันโอ้นี่มันคืออะไรอ่ะลอกสิวเสี้ยนออกมาเหรอ
ลอกมามันเป็นที่ ใช่
อ๋อ
อย่าร้องขนาดนี้มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
มันเจ็บนะ
มันต้องเงียบ
อ๋อ เจ็บ อ้าดึงอะไรเนี่ย ดูดิติดคิ้วอ่ะดึง
มันดูดออกมา
คือจริงๆแล้วอ่ะใครที่ดูอยู่อ่ะบอกเลยว่าอย่าไปทำอ่ะ <laughs> เจ็บเจ็บอ่ะสิวเสี้ยนอะไร
เฮ้ยมันออกมาป๊าดูสิ
เออเป็นรูๆจริงด้วยนะ เดี๋ยวลองกินเข้าไปดิ <laughs>
ไม่มันแบบ
เออ
เต็มเลยเนี่ย
เออ นี่ยังติดอยู่เลยแล้วทำไงเนี่ยต้องไปไง
ก็เดี๋ยวไปล้างออก
อ๋อล้างออกอ่ะ
ส่วนของแอนก็โอเคแล้วเห็นไหม
นี่ยังมีอยู่คิ้วอยู่เลยอ่ะ
ย่นเป็นยายแก่เลย
<laughs> นี่เอาน้ำหมากมากินไหม
อ่ะก็อันนี้เป็นการ มาร์กสองแบบนะคะเดี๋ยวเราไปล้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะมามาร์กอีกแบบหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยไม่มาร์กแล้วกลับบ้าน
<laughs>
มาร์กคนเดียวไปเออ
หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ที่พอกโคลนเมื่อกี้ แอนก็จะมีมาร์กอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นมาร์กแบบหน้ากากแปะหน้าค่ะ อันนี้แหละ สองอันนี้เราจะใช้ตัวไหนจะได้จริงๆ คือใช้ได้หมดนะ มันจะช่วยบำรุงแค่นั้นเองอ่ะ ก็ดูส่วนผสมแล้วก็สรรพคุณของแต่ละอย่างนะคะ ให้เหมาะสมกับผิวเรา เป็นไงบ้างคะ โอ้ยหล่อเลย
อันนี้หน้าตาจุนุ่มมากเลย
ทาครีมนิดนึง
เนี่ยเด้งนะ
เด้ง
เด้งเด้งเด้งหอมด้วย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 
หน้าเด้ง ไม่
อย่างนี้อย่างนี้นะ
นะคะ ต่อไปก่อนที่เราจะมาร์กปกติแอนก็จะทาครีมบำรุงของแอนก่อนค่ะ ทาคราวนี้ก็คือทาแบบ ทาไปเยอะๆเลย ทาแบบให้ชุ่มๆเลย หรือถ้าใครแบบไม่อยากโปะหน้ากากนอนแบบนี้ มันก็จะมีพวก sleeping mask นะคะ ก็คือทาแล้วนอนหลับไปได้เลยเนี่ย Firming Sleeping Pack นะคะ ตัวนี้ของ Laneige นะคะ ก็ทาได้หมด คือเนื้อครีมมันก็จะแบบเด้งๆใสๆแบบนี้ นี่ เห็นไหม เห็นไหม เด้งๆใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทาแล้วก็แบบหลับไปได้เลย โปะหนาๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้วันนี้อาจจะมาร์กไอตัว ที่เป็นหน้ากากต่อนะคะ หลังจากเราทาครีมบำรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็ทารอบดวงตานิดนึงอ่อนหล่น ขอบตาดำนอนดึกนอนน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มต้นมา อันนี้จริงๆแปะแล้วหลับไปเลยก็ได้นะ คือ มีเพื่อนเคยบอกว่าเวลาขึ้นเครื่องบินให้พกแบบนี้ขึ้นไปด้วย มันจะช่วยให้เราแบบว่า เพราะว่าอากาศบนเครื่องบินหน้ามันแห้งมากนะคะ อันนี้ก็จะแกะออกมา <coughs> อันนี้จะเป็นสองส่วน ส่วน นี่ที่ฉีกออกมาเป็นส่วนด้านหน้าด้านล่างนะคะ ตรงบริเวณใต้จมูกถึงคาง เราก็แกะออกมานะ แล้วเราก็แปะออกมา เหมือนซานตาคลอสเลยป๊าป๊า ป๊าป๊า <laughs> อีกอันนึงก็จะเป็นส่วนของหน้าด้านบนเนี่ยค่ะ นี่นะ จะมีเห็นไหมมีลูกตาสองตา เราก็แปะเลยแล้วเราก็ไปนอนได้เลยค่ะ นอนหงายนะ พยายาม แนบไปกับผิวให้แบบว่าแนบทุกส่วน แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะ ในถุงมันจะมีน้ำแบบเยิ้มๆใช่ไหม เราก็ลูบมาแบบแปะๆตรงคอนะ มันจะ เหนียวๆนิดนึง แต่เชื่อว่ามันแช่ไอ้พวกสรรพคุณพวกนี้มามันต้องดีแหละ คือประเด็นคืองก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้นะคะ ก็ หลายๆคนอาจจะได้แบบว่าเคล็ดลับในการมาร์กหน้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆคืออะไรก็ได้แหละ ขอให้มีการบำรุงนิดนึงนะคะ เพราะว่าผิวเราเนี่ยเวลาอายุเยอะมันก็จะแบบว่า ต้องได้รับการบำรุงเยอะหน่อยนะคะ แต่จริงๆคือสาวๆก็เริ่มบำรุงได้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอแก่ตัวไปมันจะไม่ทันการนะคะ เพราะว่าแอนอย่างแอนก็ทาครีมบำรุงตั้งแต่แบบ เริ่มมหาลัยมั้งจริงๆก็ถือว่าเริ่มช้าไปนิดนึง แต่อย่างน้องเกรซน้องกายนี่ก็ให้ทาตั้งแต่เด็กๆนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะได้ประโยชน์ น่าจะได้ประโยชน์จากการ รีวิวแบบว่ามาร์กหน้าหลายๆประเภทไปมั่งนะคะ ก็ลองไปหา
น่าจะได้รับความบันเทิงไปด้วยค่ะ
<laughs> ที่เหมาะแล้วก็ถูกจริตกับแต่ละคนเอาเองละกันนะคะ เพราะว่าสภาพผิวหน้าของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
นี่นะ ถ้าใครมีขนหน้าแข้งหรือว่าขนจักรแลนั้นแนะนำมากเลยบาลูก้าวันดี
แว็ กออก <coughs> แว็กออกไปเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
<laughs> อ่ะ
มาดามแอนต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้ารักกันชอบกันต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย